ครับสวัสดีครับพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนธรเกิดเนตรนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมตัว เซ็ต Index ในรอบเช้านะครับก็ในรอบเช้าเนี่ยก็มีการย่อลงมาบ้างนะครับลดลงมานะครับทดสอบบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันนะครับบริเวณนะครับหนึ่งสองแปดแปดนะครับแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะทำให้ในรอบเช้าเนี่ย ลงมา test บริเวณหนึ่งสองแปดเจ็ดนะครับก่อนที่จะมีการดีดขึ้นไปทำให้มีการปิดบวกไปราวๆสักสี่จุดนะครับปิดไปที่บริเวณหนึ่งสองเก้าเจ็ดมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทนะครับโดยที่แรงซื้อหลักในรอบเช้าเนี่ยมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับระหว่างวันก็มีการย่อไปที่หนึ่งสองแปดเจ็ดแล้วก็มีการขึ้นไปทำ high นะครับในช่วงก่อนตลาดปิดที่บริเวณหนึ่งสองเก้าเจ็ดนะครับ โดยภาพรวมหากเราพิจารณาจากในภาพรายหกสิบนาทีเนี่ย เซ็ต Index นะครับ ยังติดนะครับแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันสามร้อย จุดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าหากเราไปดูในภาพรายตัวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีการฟื้นมาจากแนวรับขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ในรายหกสิบนาทีเนี่ยยังสามารถยืนแกนศูนย์ได้นะครับแล้วก็หากเราไปดูนะครับเราจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนเมื่อเช้านี้นะครับมีการย่อแล้วก็ดึงกลับมาปิดเป็นแท่งเทียน hammer เกิดขึ้นตรงนี้เราสะท้อนให้เห็นได้ว่าแรงขายเนี่ยเริ่มจะจำกัดละนะครับการย่อตัวระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสเห็นภาพของการกลับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งในรอบบ่ายก็มีโอกาสเห็นการทดสอบได้นะครับในภาพรวมเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งของข้างเพื่อที่จะข้ามบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดในระยะถัดไปนะครับแนวรับนะครับหนึ่งสองแปดแปด หนึ่งสองเก้าศูนย์เนี่ยคิดว่าไม่น่าหลุดนะครับแล้วก็ลงมาโซนนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับสะสมได้นะครับ โดยแนวต้านระยะสั้นก็มองไปที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า จุด สำหรับ Most Active Value นะครับก็เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปนะครับตัวแรกนะครับตัวโดดเด่นเลยเนี่ยจะเป็นตัวของ Delta นะครับก็ขึ้นทดสอบนะครับกรอบบนของตัว Rectangle ขึ้นมาแล้วนะครับก็รอดูในช่วงบ่ายนะถ้ามีการปิดยืนนะครับก็ยืนยันได้ว่าตัว Delta เนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับถัดมาเป็นตัวปตท.นะครับการบินไทย เค-Bank แล้วก็ตัวไทยออยล์นะครับสำหรับตัว Delta เนี่ยอย่างที่กล่าวไปในช่วงก่อนหน้าต้องบอกว่า เดลต้าเนี่ยเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นนะครับเราจะสังเกตได้ว่าฐานราคามีการยก อย่างต่อเนื่องนะครับในรอบราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นการพักนะครับราวๆสักสองเดือนละนะครับในรูปแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็พยายามนะครับทดสอบกรอบบนคิดว่าน่าจะข้ามไปได้นะครับถ้าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณหนึ่งห้าสองเนี่ยผมว่าโมเมนตัมของเดลต้ายังคงไปต่อแนวต้านก็หนึ่งหกหกนะครับแล้วก็จุด cut loss ถ้าต่ำกว่าบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวปตทปตทเนี่ยเรามองว่าผ่านขาลงไปแล้วถ้ามองในมุมมองเทคนิคนะครับราคาเนี่ยสามารถยืนค่าเฉลี่ยสองร้อยวันมาได้ประมาณสักราวๆสองอาทิตย์แล้วนะครับในรอบราคาปัจจุบันนะครับพยายาม test บริเวณ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า เรามองว่าตรงนี้ก็เป็น key point สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าข้ามไปได้เนี่ยนั่นหมายความว่าการพักตัวระยะสั้นนะน่าจะจบแล้วก็เป็นรอบของการปรับขึ้นแรลลี่สำหรับตัวปตทนะครับมองแนวรับนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ แนวต้าน สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า เราก็กรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนถัดมาเป็นตัวการบินไทยนะครับก็เป็นภาพของการแกว่งในแนวแนวโน้มขาขึ้นนะครับต้องบอกว่าราคาน่าจะพักตัวเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นได้ว่าฐานราคาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับบริเวณ สิบสอง บาทถึง สิบสามบาทห้าสิบ โซนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยมีการข้ามผ่านขึ้นมาได้แล้วนะครับ โดยรันด้วยเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันสำหรับการบินไทยเนี่ยเรามองแนวรับอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นะครับแนวต้าน สิบห้าจุดหก สิบเก้า เอ่อ สิบหกจุดเก้า นะครับ จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะครับ สำหรับตัว KBank นะครับในรอบเช้าก็มีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าแตะกรอบล่างนะครับของตัว Uptrend Channel แล้วก็มีการดีดกลับ เป็นแท่งเทียน Hammer นะครับนั่นหมายความว่าตัว KBank เนี่ยน่าจะเห็นรอบของการฟื้นตัวขึ้นไปนะครับแนวรับนะครับหนึ่งหกสามแนวต้านหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็จุด cut loss หนึ่งหกหนึ่งนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับตัวไทยออยล์ต้องบอกว่าไทยออยล์เนี่ยเป็น pattern ค่อนข้างน่าสนใจในช่วงก่อนหน้านะครับเราจะเห็นได้ว่าราคามีการยก low นะครับแล้วก็ยก high เสริมด้วยรอบราคาเนี่ยกลับมายืนค่าเฉลี่ยสิบวันได้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์แล้วโมเมนตัมยังคงแข็งแรงนะครับรอบล่าสุดเนี่ยมีการ breakout ในรอบเช้าขึ้นไป ทดสอบแนวต้านระยะสั้นที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับเราคิดว่าน่าจะข้ามไปได้ในรอบบ่ายนะครับแนวต้านถัดไปของตัวไทยออยล์เนี่ยอยู่ที่บริเวณ สามสิบเก้า บวกลบนะครับแล้วก็กรณีผิดทางถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณ สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยมองเป็นจุด stop loss สำหรับไทยออยล์นะครับ สำหรับหุ้นในรอบบ่ายเนี่ยเราเลือกเป็นตัว เอ็น เอส แอล นะครับในรอบราคาของตัว เอ็น เอส แอล เราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการยกราคายกฐานอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนถึงปัจจุบันรอบราคาล่าสุดนะครับลงมา test บริเวณกรอบล่างของรูปแบบสามเหลี่ยม แล้วก็มีแท่งเทียนการกลับตัวอย่างแท่งเทียน hammer เกิดขึ้นดึงกลับครับเหนือค่าเฉลี่ย สองร้อย วันขึ้นมาได้ เอ็น เอส แอล นะครับน่าสนใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการประคองออกข้าง แล้วค่อยมีการ breakout ขึ้นไปได้ แนวรับนะครับมองไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบจุดห้า แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ สามสิบสอง ถึงกรอบบนของรูปแบบสามเหลี่ยมที่ สามสิบสามจุดสองห้า แล้วก็กรณีผิดทางก็ให้จุด cut loss ไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ก็สำหรับภาพรวมนะครับ รู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ